ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โดมินิค โซบอสไลแข้งอนาคตไกลของเซาบวกทำเอาแฟนอาร์เซนอลมีความหวังอีกครั้ง เมื่อกดถูกใจภาพข่าวที่ปืนใหญ่เก็บชัยชนะนัดล่าสุดในยูโรปาลีก โซบอสไลแจ้งเกิดเต็มตัวในการเล่นให้กับเซาบวกในลีกออสเตรีย รวมถึงทีมชาติฮังการีทำให้ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากหลายทีมใหญ่ในยุโรป โดยเฉพาะอาร์เซนอลที่เตรียมเดินหน้าคว้าตัวมาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของทีมแสดงความต้องการชัดเจนว่าอยากจะเสริมทัพเพื่อยกระดับเกมรุกทีมให้ดีขึ้น หลังออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้อย่างน่าผิดหวังยิงได้เพียง 11 ประตูจาก 10 นัด น้อยสุดในรอบมากกว่า 30 ปี ล่าสุดแข้งวัย 21 ปีมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลที่เหมือนเป็นใจให้อาร์เซนอลเมื่อกดถูกใจภาพข่าวที่ปืนใหญ่เอาชนะราปิดเวียนนา 4-1 ในศึกยูโรปาลีกนัดล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ปิแอร์-เอเมอริค โอบาเมยองกระตุ้นให้อาร์เซนอลช่วยกันงัดฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและทำให้ศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้สุดสัปดาห์นี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของพวกเขา ทีมของมิเกล อาร์เตต้ารั้งอันดับ 14 ของตารางพรีเมียร์ลีกในเวลานี้และคว้าชัยได้แค่นัดเดียวจาก 6 เกมหลังสุดในลีกถือเป็นการออกสตาร์ทที่แย่ที่สุดในรอบ 39 ปี พวกเขาจะต้องทำศึกสำคัญกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในสุดสัปดาห์นี้และทีมของโชเซ่ มูรินโญ่กำลังรั้งจ่าฝูงอยู่แต่หัวหอกชาวกาบองยืนกรานว่าเกมนี้เป็นจุดเปลี่ยนให้กับทีมได้ ผมว่านี่เป็นเกมที่เราต้องทำให้มันเป็นจุดเปลี่ยนของเราในฤดูกาลนี้โอบามายองบอกกับนักข่าว ไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เกมนี้จะมอบโอกาสให้คุณได้พลิกสถานการณ์เราต้องเข้าใจว่าถ้าเราชนะเกมนี้ได้ทุกคนจะเปลี่ยนความคิดไป ผลการแข่งขันที่สำคัญในดาร์บี้แมตช์ช่วยให้นักเตะแฟนบอลทุกคนฮึกเหิมขึ้นได้นะ เรารู้ว่านี่เป็นเกมที่ยากลำบากบอกตามตรงพวกเขากำลังเล่นดีเลยแต่เราต้องแคร์การเล่นของเราเองดูว่าเราอยากจะเล่นในแบบไหนและสนใจเพียงแค่เรา โอบามายองอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ค่อยดีภายหลังยิงประตูจากโอเพ่นเพลย์ไม่ได้มาตั้งแต่เกมเปิดฤดูกาลที่ชนะฟูแล่มเมื่อวันที่ 12 กันยายน แข้งวัย 31 ปีต้องพบกับช่วงเวลาย่ำแย่อีกครั้งในเกมพ่ายวูฟสัปดาห์ก่อนและยังเป็นการแพ้คาบ้าน 3 นัดติดในลีก แต่เขายืนยันว่าทุกคนในทีมตั้งตารอที่จะงัดฟอร์มเพื่อพลิกสถานการณ์ในเกมที่เจอกับคู่ปรับร่วมมือ เรารอเกมนี้อยู่เราต้องทุ่มเททุกอย่างเพื่อคว้าชัยชนะและพลิกสถานการณ์ของเรา เราไม่แฮปปี้กับฟอร์มของเราในเกมที่เจอกับวูฟหรอกน่าหงุดหงิดมากเพราะเรารู้ว่าเราทำหลายๆสิ่งให้ดียิ่งกว่านี้ได้ ตอนนี้หลายๆเกมเรียงคิวมาให้เตะทีๆเลยและข่าวดีคือเรารู้ว่าต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนดังนั้นขึ้นอยู่กับเราที่จะทำให้ได้ มิเกล อาร์เตต้าบอกว่าอาร์เซนอลจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้ในการบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์วันอาทิตย์นี้ซึ่งจะเป็นตัวช่วยให้กำลังใจของพวกเขาดียิ่งขึ้น ปืนใหญ่ออกสตาร์ทได้ไม่ดีในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยแพ้ไปถึง 5 นัดจาก 10 เกมแรก แตกต่างจากคู่ปรับร่วมเมืองที่กำลังนำเป็นจ่าฝูงของลีก ผลงานในลีกของพวกเขาแตกต่างจากผลงานในยุโรปที่เวลานี้ชนะรวด 100% ในรอบแบ่งกลุ่ม ขณะที่สเปอร์เพิ่งเสมอกับลินส์มา 3-3 ผมว่านี่เป็นเกมอัน perfect ที่จะทำให้กำลังใจดีขึ้นทำให้ความเชื่อมั่นในเกมลีกกลับมา เพราะพอเป็นการแข่งขันรายการอื่นแล้ว เราทำได้ดีมากๆ แต่เราจำเป็นต้องได้ผลการแข่งขันที่สำคัญ อาร์เตต้ากล่าว ผมไม่คิดว่าจะมีสถานการณ์ที่ดีกว่านั้นแล้ว บุกไปเอาชนะพวกเขาและพลิกหลายๆสิ่ง จากหน้ามือเป็นหลังมือได้ในเกมเดียว เวลานี้อาร์เซนอลอยู่ในอันดับที่ 14 ของตาราง เวลามีปัญหาเรื่องการทำประตู ให้หลังจากซีซั่นก่อน จบด้วยการคว้าแชมป์ FA ครับรวมถึงสอยคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าพวกเขาตามหลังสเปอร์ไกลถึง 8 แต้มก่อนจะลงสนาม และแม้จะชื่นชมในผลงานคู่ปรับของพวกเขาเวลานี้ แต่อาร์เซนอลก็มีเป้าหมายเดียวก็คือการบุกไปคว้าชัยชนะ แน่นอนว่าเวลานี้แต่ละทีมเก็บแต้มได้มากน้อยต่างกันไป เรารู้ว่าเราจะเจอกับเกมในแบบไหน พวกเขากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีนะ พวกเขามีผลการแข่งขันที่ดีมาก และผมเห็นพวกเขาเป็นทีมที่เชื่อมั่นกับสิ่งที่กำลังทำแต่เราจะบุกไปเยือนเพื่อพยายามคว้าชัยชนะให้ได้ ช่วยทีมได้ซีแมนและอาร์เซนอลซิลซาฮา เดวิดซีแมนตำนานผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลแสดงความเชื่อว่าไอ้ปืนใหญ่ควรจะคว้าตัววิลฟริดซาฮาปีกคนเก่งของคริสตัลพาเลซมาร่วมทัพให้ได้ ซาฮาเคยตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 หลังจากที่เขาเพิ่งทำผลงานได้สุดยอดในซีซั่น 2018 ถึง 2019 โดยการทำไป 10 ประตูกับ 10 แอสซิสต์จากการลงเล่นในลีก 34 นัด แถมเขายังเปิดตัวได้ว่าเป็นสาวกตัวยงของยอดทีมแห่งถิ่นเอมิเรตสเตเดียมแต่สุดท้ายการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้น โดยที่อาร์เซนอลคว้าตัวนิโคล่าเปเป้มาร่วมทีมแทน ซีแมนเผยว่าผมคิดว่าซาฮาน่าจะเป็นการเสริมทัพที่ดีของอาร์เซนอลเพราะเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นคนที่ทำประตูได้ดี ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรการย้ายทีมมันถึงไม่เกิดขึ้น เพราะเห็นได้ชัดว่าเขาอยากมาเล่นให้กับทีมสุดๆ มันอาจจะเป็นเพราะเอเย่นต์กับสโมสรบรรลุข้อตกลงบางอย่างกันไม่สำเร็จก็ได้ แต่เขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาอยากย้ายมาอยู่กับทีมมากๆ เพราะเขาเป็นแฟนบอลอาร์เซนอล ผมมั่นใจเลยว่าเขาจะเป็นการเสริมทัพที่ดี ปูดแข้งอาร์เซนอลโต้เถียงกันรุนแรงเพื่อเคลียร์ใจ ESPN สื่อชั้นนำระดับโลก รายงานว่าบรรดานักเตะไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงหลังจากที่มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมเรียกรวมตัว เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับผลงานที่ย่ำแย่ และหาทางออกเพื่อกลับมาทำผลงานที่สุดยอดอีกครั้ง ทัพเดอะกันเนอร์สทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกช่วงต้นฤดูกาลนี้ โดยพวกเขารั้งอยู่อันดับ 14 จากการลงสนาม 10 เกม ที่สำคัญในเกมลีกแมตช์ต่อไป อาร์เซนอลเตรียมเจองานหนัก เมื่อต้องทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ปะทะท็อตแนมฮอสเปอร์ ซึ่งตอนนี้รั้งตำแหน่งจ่าฝูงลีก เจากรายงานระบุว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาอาร์เตต้าได้เรียกรวมพลแข้งไอ้ปืนใหญ่เพื่อที่ทำการพูดคุยในการหาทางออกสำหรับฟอร์มที่น่าผิดหวังในช่วงต้นซีซั่นนี้ รวมไปถึงการสืบหาว่าสาเหตุที่ว่าทำไมเรื่องที่ดาวิดลุยส์กับดานี่เซบายอสทะเลาะกันในสนามซ้อมถึงได้หลุดไปถึงสื่อมวลชน เมื่อเสร็จสิ้นการประชุมทีมแล้ว คล้อยหลังที่อาร์เตต้าเดินออกไปไม่นาน บรรดานักเตะอาร์เซนอลได้เปิดใจเคลียร์ทุกประเด็นร่วมกัน ซึ่งการกระทำดังกล่าวนำไปสู่การโต้เถียงที่รุนแรง และมีการชี้มือชี้ไม้ใส่กัน แต่สุดท้ายแล้วการพูดคุยกันก็จบแบบฉันมิตร หลังจากที่พูดคุยกันแบบเปิดอกแล้ว บรรดานักเตะเดอะกันเนอร์สก็กลับมามีสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่น่าอธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาถึงโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด ในแมตช์ที่เปิดรังเอมิเรตสเตเดียมไล่ต้อนราปิดเวียนนา 4-1 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกต่อหน้าแฟนบอลจำนวน 2,000 คน ที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาเชียร์ทีมในสนาม เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา อาร์เซนอลตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจเบอร์คาย ออสชาน เพลย์เมเกอร์ของอิสตันบูลบาซักเซเฮีย ซึ่งได้รับการกล่าวขานว่าเป็น new เมซุตโอซิล ตัวรุกทีมชาติตุรกีวัย 22 ปี เคยเป็นเป้าของปืนใหญ่มารอบหนึ่งแล้ว สมัยอยู่กับสตุตการ์ดเมื่อ 3 ปีก่อน แต่จากนั้นเขาก็แจ้งเกิดขึ้นมาอย่างเต็มตัว นับตั้งแต่ย้ายจากฮัมบูร์กไปยังอิสตันบูลบาซักเซเฮีย ทรานเฟอร์มาร์กสื่อเยอรมันได้รายงานว่าสโมสรจากพรีเมียร์ลีกรวมถึงอาร์เซนอลได้ล็อกเป้าสตาร์ที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ไป 3 นัดอีกครั้ง ออสชานเคยยอมรับเมื่อปี 2007 ว่าเขาต้องการที่จะย้ายมายังเดอะกันเนอร์สแต่ก็ต้องเมื่อเขาพัฒนาแล้วเท่านั้นสำหรับออสชานช่วยให้บาซักเซเฮียคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของตุรกี ครั้งแรกในช่วงที่ถูกยืมตัวมาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งด้วยความสามารถของเขาทำให้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับโอซิล เขาย้ายมาอยู่กับสโมสรเมืองเติร์กอย่างถาวรในช่วงซัมเมอร์ และก็โชว์ฟอร์มเยี่ยมในแชมเปี้ยนลีกที่เปิดบ้านเอาชนะแมนยูไนเต็ด 2-1 เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ